ฟุตบอลรีโว่ไทยลีกเดินทางมาถึงนัดรองสุดท้ายของฤดูกาลแล้วนะครับวันนี้อาจจะได้บทสรุปจบแชมป์สักทีนะครับเพราะว่ามี2คู่สำคัญในการลุ้นแชมป์ไล่เรียงกันตั้งแต่ 18 นาฬิกานะครับราชบุรีพบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับคู่นี้นี่มีความหมายต่อการลุ้นแชมป์ทางตรงเลยนะครับเพราะว่าถ้าบุรีรัมย์ชนะนะครับทุกอย่างจบเลยคว้าแชมป์ไปครองทันทีนะครับแต่ก็คงไม่ง่ายครับเพราะว่าราชบุรีเองอยู่ในอันดับที่4นะครับยังได้ลุ้นอันดับที่3เผื่อฟลุกได้ตั๋ว AFC แชมเปี้ยนลีกเพราะฉะนั้นวันนี้ราชบุรีก็จัดเต็มเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้พักมาเยอะกว่าบุรีรัมย์ด้วยเพราะว่าเตะบอลถ้วยไปตั้งแต่วันอังคารนะครับวันนี้ตัวผู้เล่นไม่มีใครติดโทษแบนเลยนะครับตัวเก่งๆจักรพันธ์แก้วพรหมชินภัทรลีออโจนาธานเข็มดีแล้วก็เอ็นชิวามาตินที่กำลังฮอตๆเนี่ยลงเล่นเต็มพิกัดแน่นอนด้วยสถิติที่เล่นในบ้านในเกมนี้นะครับแพ้แค่นครปฐมยูไนเต็ดเกมแรกเกมเดียวหลังจากนั้นไม่แพ้ใครเลยนะครับพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งเตะ120 นาทีกับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดมาในฟุตบอลถ้วยเมื่อกลางสัปดาห์นะครับแล้วก็เตะติดๆกันมาจนร่างกายน่าจะกรอบพอสมควรเลยทีเดียวนะครับบุรีรัมย์ไม่น่าจะมีสุพนัทเหมือนตาที่เจ็บจากนัดที่แล้วขึ้นเปลหามออกสนามนะครับธีราทรบุญมาทันก็อาจจะยังไม่สมบูรณ์นะครับแต่ว่าตัวผู้เล่นก็ยังเหลือเยอะครับกิโยเม่วิสลี่นะครับที่ยิงแฮตทริกในนัดแรกที่เจอกันที่บุรีรัมย์ถล่มมา 6-0 เนี่ยวันนี้น่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับลูคัสคริสปิมสุภชัยใจเด็ดสารลักษณ์ไขประโคนนะครับพวกดิออนคูเคเดตดูเก้าอะไรก็มาเต็มพิกัดเหมือนกันนะครับคู่นี้เนี่ยผมมองว่าราชบุรีไม่แพ้นะครับเพราะว่าบุรีรัมย์เนี่ยสภาพร่างกายน่าจะอ่อนกำลังลงบ้างผมฟันธงว่าราชบุรีจะไม่แพ้บุรีรัมย์ก็แล้วกันน่าจะจบด้วยการเสมอกันครับแล้วก็ค่อยไปลุ้นคู่1ทุ่มว่าจะได้แชมป์หรือเปล่านะครับคู่ราชบุรีผมให้จบที่การเจ้ากันนะครับส่วน 18 นาฬิกาอีกคู่ก่อนนะครับสุโขทัยเจอสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดคู่นี้ไม่มีผลอะไรแล้วครับเตะลุ้นอันดับเท่านั้นเองนะครับเป็นดาร์บี้แมตช์ภาคเหนือผมว่าสุโขทัยเล่นในบ้านก็ยังดูดีกว่าเชียงรายนะครับคิดว่าสุโขทัยมีโอกาสที่จะชนะเชียงรายได้นะครับส่วนคู่1ทุ่มที่มีผลลุ้นแชมป์อีกคู่หนึ่งก็คือทูแบงค็อกยูไนเต็ดเจอกับ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับอันดับ2เจออันดับ3และก็นี่คือเกมสั่งลาสนามทรูสเตเดียมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตด้วยนะครับก่อนที่ทรูจะย้ายไปเล่นที่ BG นะครับเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น True BG Stadium แบงค็อกเองตกรอบฟุตบอลถ้วยมาแล้ว2รายการไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับไทยลีกยังได้ลุ้นในทางทฤษฎีอยู่ถ้าวันนี้ชนะนะครับคือผลคู่แรกถ้าบุรีรัมย์ชนะทุกอย่างมันจบไปละถ้าบุรีรัมย์ไม่ชนะแบงค็อกชนะ BG ก็ยังต้องไปลุ้นกันนัดสุดท้ายเพราะฉะนั้นเชื่อว่าก็ยังน่าจะใส่เต็มที่แน่นอนนะครับถึงแม้ว่าจะได้ลุ้นแชมป์หรือไม่ก็ตามแต่ว่ามันเป็นเกมสั่งลาสนามธรรมศาสตร์รังสิตเพราะฉะนั้นแบงค็อกน่าจะมาแบบเต็มพิกัดนะครับแต่ว่าตัวผู้เล่นอาจจะต้องเช็คกันหน่อยเพราะว่าก็เล่น120 นาทีมาเมื่อกลางสัปดาห์เหมือนกันนะครับพวกพุทเซ่และกอซินี่นะครับน่าจะไหวไหมนะครับหรือว่าตัวไทยปกเกล้าอนันต์ปฏิวัติคำใหม่ผมว่าคงจะเปลี่ยนไม่เยอะนะครับเพราะว่าผู้เล่นก็ไม่ได้มีใครติดโทษแบนอะไรนะครับส่วน BG ปทุมยูไนเต็ดเนี่ยอันดับที่3ยังลุ้นอยู่นะครับราชบุรีก็ไล่มานะครับพวกเขาต้องการันตีที่3ด้วยการขอ1แต้มนะครับแต่เกมในวันพุธก็มีรออยู่ก็คือฟุตบอลถ้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ BG ปทุมอาจจะมองถึงเกมฟุตบอลถ้วยที่รออยู่ด้วยก็ได้นะครับตัวที่ อาจจะยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อยอย่างชนาธิป สรงกระสินธ์น่าจะยังไม่กลับมานะครับก็คงจะมีอย่างสารัชอยู่เย็นโนซืดะนะครับพวกโกมิสนะครับเปาโลมาดินี่มาโกมาลินี่อะไรพวกนี้นะครับน่าจะนำทัพลงไปลุยเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วเนี่ยผมมองว่าแบงค็อกน่าจะมีความมุ่งมั่นและมีความพร้อมมากกว่าเล่นในบ้านด้วยนะครับแบงค็อกสถิติในบ้านฤดูกาลนี้ก็ยังไม่แพ้ใครเกมนี้ในบ้านเนี่ยไม่เจ้าก็เจียครับเชื่อว่าแบงค็อกมีโอกาสจะเฉือนด้วยเพื่อที่จะ ลุ้นต่อไปในกรณีที่บุรีรัมย์ไม่ชนะราชบุรีนะครับก็มองว่าแบงค็อกมีโอกาสดีกว่า BG ปทุมยูไนเต็ดครับส่วนคู่สุดท้ายครับ1 ทุ่มตรงครับลำพูนวอริเออร์พบนครปฐมยูไนเต็ดนะครับก็ไม่มีผลอะไรละลำพูนไปรอลุ้นบอลถ้วยดีกว่านะครับส่วนนครปฐมก็ตกชั้นไปแล้วเพราะฉะนั้นคู่นี้ฟันธงก็เอาเป็นว่าฟันธงแบบขำๆก็แล้วกันเชื่อว่าลำพูนเล่นในบ้านน่าจะยังมีภาษีดีกว่าเพราะว่าแฟนบอลเข้ามาดูยังไงก็เน้นเอาชัยชนะสั่งลาแฟนๆไปก่อนเนาะอ่ะฟันธงวันนี้นะครับก็คู่ใหญ่ราชบุรีจะไม่แพ้บุรีรัมย์ครับและแบงค็อกน่าจะเอาชนะ BG ปทุมได้นะครับแชมป์ยังไม่จบวันนี้ครับ